ตัวเลือกอีกตัวหนึ่งเฉพาะจาน 360 องศา ก็คือเข็มทิศ นะซึ่งในที่นี้ จะกำหนดเข็มทิศ AS นะ AS ก็คือลัคนานั่นเองนะครับก็คือการให้ลัคนาเป็นทิศตะวันออก เพราะว่านิยามของลัคนาก็คือ จุด นะที่เส้นขอบฟ้าทางด้าน ทิศตะวันออกในเวลาใดๆไม่จำเป็นต้องเป็นตอนเช้าย่ำรุ่งพระอาทิตย์โผล่ขอบฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับ อันนั้นคือเรียกว่ารุ่งอรุณ ก็คืออาทิตย์แตะขอบฟ้าตอนเช้า แต่เวลาผ่านไป เป็นเวลาใดๆก็ตามอันนั้นก็คือลัคนา เป็นลัคนาเสมอที่เส้นขอบฟ้า ถัดจากลัคนาเป็นทิศตะวันออกแล้ว บนศีรษะนะครับกลางกระหม่อม กลางหัวเราเนี่ยฮะชี้ขึ้นไปบนฟ้าเลย ในทางโหราศาสตร์ก็คือให้เป็นทิศใต้หรือ ตัว S อยู่ใน ภาพนี้นะครับแล้วก็ ตรงข้ามทิศใต้ก็จะเป็นทิศเหนือ ส่วนตรงข้ามทิศตะวันออกก็เป็นทิศตะวันตก East West E W South North นะ S กับ N ก็ตรงข้ามกันนะครับเสมอ นะถ้าเราเปลี่ยนแผนภาพจาก R วงดวง R เป็น T นะครับ ก็ ภาพก็จะบอกว่า ทิศ ตะวันออก ครับตัว E ก็จะตรงกับ A หรือลัคนา ทิศใต้ก็จะอยู่ประมาณ M หรือ Meridian นะครับ แบบนี้นั่นเองนะ ก็แล้วแต่ว่าเราเลือกเป็น R หรือเป็น T นะฮะ ถ้าเลือกเป็น RT พวก แอป Uraverse ก็จะยึดเอา A ของกำเนิดเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็นทิศตะวันออก แบบนี้ ส่วนจะนำเรื่องทิศไปใช้อะไรเช่นอาทิตย์ไหนให้คุณทิศไหนให้โทษไม่ดี ก็ดูตามดาวที่อยู่ใน ทิศทางที่ ตามแผนที่นะครับตามรูปของ จัตุรัสของทิศที่แสดงอยู่นี้นะครับก็นำไปประยุกต์ใช้กันตามแต่ละสำนักหรืออาจารย์ต่อไปครับ